มาแล้วรัฐบาลไทยเม็ดเดียวแอดมินแม่น้ำหนึ่งแอด Nan ตะวันทองวิเชียร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมกันนะคะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ รวมทั้งสามตัวเม็ดเดียวแอดมินแม่น้ำหนึ่งนะคะซึ่งก็ปล่อยมาให้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะแอดมินก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนใครนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปหาซื้อ lottery กันเอาไว้ล่วงหน้านะคะก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะเราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของคุณวิเชียรกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาสามสิบธันวาคมก็ให้ตัวเด่นที่หลักหกนะคะซึ่งก็มีหก หนึ่ง หก เจ็ด หก แปดแล้วก็หก เก้านะคะซึ่งก็ให้เข้าตรงๆนะคะสองตัวบนนั่นก็คือหก แปดนั่นเองนะคะ เราก็ไปต่อกันที่งวดต่อไปกันเลยค่ะซึ่งก็ ให้ตัวเด่นบนที่หลักห้านะคะสำหรับงวดนี้นะคะสิบเจ็ดมกราคมนะคะ แนวทางสองตัวบนก็ได้แก่ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสามและก็ห้าสี่นะคะตัวเน้นก็คือห้าศูนย์นะคะคุณผู้ชมก็ไปหาจัด lottery กันได้นะคะถ้าชอบนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันนะคะ เราก็ไปดูต่อกันเลยค่ะไปต่อกันที่แนวทางของคุณตะวันทอแสงนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสองตัวล่างนะคะสามหกตรงๆเช่นกันนะคะ เราก็ไปต่อกันที่สิบเจ็ดมกรากันต่อเลยค่ะซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างมาให้ดูแล้วนะคะซึ่งก็คือ หก เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้าและก็หนึ่ง หกนะคะตัวเน้นล่างก็คือหก เก้านะคะคุณผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะคะสองตัวล่างสามหกตรงๆนะคะก็ตามต่อกันได้เลยนะคะถ้าชอบนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของแอด Nan นะคะสรุปล่างนะคะสิบเจ็ดมกราคมซึ่งก็เน้นให้ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม และก็เก้าเก้านะคะซึ่งแอดนันก็ให้วิ่งที่หลักเจ็ดกับหลักเก้านะคะสำหรับแนวทางสองตัวล่างนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะสำหรับผลงานของแอดนันก็เคยให้เข้าเช่นกันนะคะก็ตามต่อกันได้นะคะถ้าใครชื่นชอบสนใจนะคะก็ตามต่อกันเลยนะคะ ไปดูต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้าแม่คนดังนะคะนั่นก็คือแอดมินแม่น้ำหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยเม็ดเดียวมาให้แล้วนะคะก็ให้มาในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข เจ็ดแปดสอง นะคะสามตัวเม็ดเดียวแม่น้ำหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยสิบเจ็ดมกราคมให้วิ่งรูดที่หลักเจ็ดกับหลักแปดฟันที่เจ็ดนะคะต่อด้วยแนวทางสองตัวนะคะเจ็ดแปด เจ็ดสองและก็แปดสองนะคะสามตัวเม็ดเดียวเจ็ดแปดสองนะคะคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อ lottery กันเอาไว้ล่วงหน้ากันได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของแม่น้ำหนึ่งปล่อยมาให้แล้วนะคะห้ามพลาดนะคะเพราะว่าผลงานปีที่แล้วของแม่น้ำหนึ่งก็ให้เข้าสิบกว่างวดติดเลยนะคะห้ามพลาดนะคะตามต่อกันได้เลยนะคะถ้าใครชื่นชอบแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภ ในกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะของเดือนแรกนะคะมกราคมนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ